อ p <EP> 2สองบทสวดจุนละใช้ปรกรณ์นะโมเมพุทธเตชะละตะนะตะยะธรรมิกาเตชะปสิทธิปัสสีเทวานารายะปะละเมสุราสิทธิพรมาจะอินทาจะจะตุ โลกาคัมเพละขะกาสมุธาภูตุงคังคาจะสภพม,มะชัยยะปสิธิพระวันตุเตชัยยะชัยยะทระนิทะระนีอุทะทิอุทะเทนะทินทันทีชัยยะชัยยะขะคนละตนละนิใสนิไรใสเสน,นะเมรุ ละชะพนรชีชัยะชัยะคัมีละโสมพีนาเคนทะนาคีปีสัจจพุตะกาลีชัยะชัยะุนนิมิตตาโลคีชัยะชัยะสิงคีสุธาทานะมุขชาชัยะชัยะวะลุณะมุขสัตตาชัยะชัยะจำปาทินาค่ะ

ตะเลสัทธาสุชัยยะชัยยะชัยยะธนีสันติสัทธาชัยยะชัยยะมังกราบรัญญะภวเคชัยยะชัยยะวัลลุนนะยเคชัยยะชัยยะลักขะเสสุระภุชเตชาชัยยะชัยยะพรเมนทัน ขณะชยชยะราชาธิราชสัตชัยชยชยะปะทะวิงสัพพังชยชยะอรหันตาปเจกขพุทธสาวังชยชยะมเหสุโลรหะโรหะรินเทวาชยชยะพรมาสุรโคชยชยะนาโควิรุธหาโกวิลุปะโคจันทิมาลาวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโลวัลุโนปิจะ อคิวายโยจะปชชนโหกุมารโลทตรลัทธโกอัฏฐลัสะมหาเทวาสิทธิตาปสะอาธโยอิกิโนสาวกาสัพพะชยะลามโมพระวันตุเตชยะธรรมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยะกังเอเตนะชยะเตเจนะชยะสุตธิพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเจนะ หุตุเตชยะมังค์ลังชโยปิพุทธัสสะสิลิมัตโตอยังมาลัสสะจัปะปิมัตโตปัลาชโยอกโคสยามโพธิมันเตปะโมทิตาชัยยะตถาพัมมะคะนามเหติโนชโยปิพุทธัสะสิลิมัตโตอยังมาลัสสะจัปาปิมัตโตปัลาชโย อุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยะทถาอินทะขนานมเหสิโนชโยปิพุทธสสุลิมัตโตอายังมาลสะจะปาปิมัตโตปะลาชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยะตาเทวขนามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมัตโตอายังมาลสะจะปาปิมัตโตปะลลาชโย อุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนะขนามเหสิโนชโยปิพุทธะสิลิมัตโตอายังมาลสะจจปาปิมัตโตปัลลาชโยอุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถานะะขนาแเหสิโน ชโยปิพุทธะสิริมัตโตอยังมาลสะจะปาปิมัตโตปราชโยปุโคจะยมโพธิมันเตปโมทิตาชยะตถาสุสะพัมมะคะนามเหสีโนชยันโตโพธิยามมเลสกยาณังนันทิวัฒโนเอวังตตวังวิชโยหูหิชยสตุชยะมังคะเล อปะลาชิตตปะลังเกสิสปะทวิโมคะเลอภิสเกสัพพุทธานังอคับปะโตปโมเติสุนักขตังสุมังขลังสุภาพสุปะพาตังสุหุติตังสุขโนสุมุตหุโตจจะสุอิทังพรหมะจาริสุปัทขิณังกายะกมังวจากมังปัทขิณังปัทขิณังมโนกมังปะนธิทเตปัทขิณาง ปัทขินานิกตะวานะละพันตะเถปัทขิเนเตอัฏฐรัตทาสุขิตาวิรุธหาพุทธะาสาัจสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสะสเพหิยาติภิสุนันตุโพโตสุนันตุโพนโต เยเทวอัตเมงทาเนอธิคตาทิคายุกาสัทธาหุนตุสุขิตาหุนตุสัพพทาลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุชินนาสนานังยากาจิปัฏฐานาเตสังสัเพปูเรนตุมโนระธายุตะกาเลปวัสันตุวัฏสังวัจสาวลาหกาลูกาจุปัฏทวาเตสัง นิวาเรนตุจะสัพพะทากายาสุขังกิตตสุขังอะะหันตุยะถาละหังบทสวดธรรมะนิยามะสุตตังเอวเมสุตตังเอกังสมัมย,ยังพักควาสาวัติยังวิหารติเชตะวะเนอนากะปิตติกตะ